One, two, three, four.
บรรยากาศแสงและเงาครับ คิวที่71เด้อพี่น้องรอสักครู่ครับ บรรยากาศข้างนอกครับ ที่ปั๊มปตท.เส้นทางออกจากกันทรลักษ์มุ่งหน้า ศรีสะเกษครับ ใกล้กับศูนย์จำหน่าย บุญมาพันดวง กันทรลักษ์นะครับ เอารอสักครู่ครับ มื้อนี้ แบล็กร้อนแก้วเล็กเดินทางครับ ตามคิวตามคิวตามคิวพี่น้อง เดี๋ยวสิเดินทางไปเยี่ยมยามถามข่าวคุณแม่คุณพ่อทางขุนหาญ ศรีสะเกษเฮานะครับ ไปเดินทางกันครับ ได้มาแล้วครับ ตามคิว ไปเดินทางกันพี่น้อง
ทั้งเป็นโรคกระเพาะทั้งเบาหวานทั้งความดัน
เป็นกระเพาะ อิหยังอีกก็แม่
เบาหวาน
เบาหวานความดันเนาะ
ความดัน
ครับมื้อนี้ก็เลย สั่งน้ำสาหร่ายแดงมากินขวดที่เท่าไหร่ล่ะครับ
ขวดที่สองนี่
ขวดที่สอง
แต่อันเก่าบ่นับ
รุ่นใหม่ขวดที่สองอันเก่านั่นมันหลายขวดนั่นแหละ
อันนี้เริ่มใหม่อันขวดใหม่นี่
ครับอยู่กับคุณแม่ทางบ้านโนนลัด
มันใหญ่
โนนใหญ่ตำบลหยังแม่
บ้าน ตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
หาร
ครับคุณแม่นี่มีกระเพาะ
ความดันเบาหวาน
แล้วก็ความดันเบาหวาน ครับกินไปแล้วเป็นจั่งใดแน่ครับ
ก็ยังมีแห้งอยู่ได้ล่ะ
ครับ
ดีขึ้นอยู่
ไคแน่เนาะ
นอนก็หลับ
นอนหลับดี
นอนดึกกับหลับแต่ก่อนนอนดึกบ่ได้เด้
ครับ
คันว่าเลย2 ทุ่มไปแล้วคือว่านอนบ่หลับเดี๋ยวนี้ทำได้ก็นอนได้
ครับ ใส่มียาสีฟันมีสบู่อย่างอื่นได้ใช้บ่ครับบุญมาฟาสโกลบุญมามิกฟอร์ด
ใส่สักอันใส่เนาะซุปเปอร์ชั่วก็ใส่ปีวังหะ
ครับฉีดหยังคุณแม่
เอาลงผืนในหน้ากันเนาะ
ครับเป็นจั่งใดหน้าให้ได้ผลดีบ่ครับ
ได้ผลดีอยู่
ชัดเจนเนาะ อันนี้เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่
เลี้ยงหม่อนแกงไหมจะไปมัดมีทีนี้
แกงไหมมัดหมี่ครับคุณพ่ออยู่ดีมีแฮงเนาะพ่อเนาะ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่
ครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมยามถามข่าวบ่าวบุญหลาย
ได้เงินที่เอาเรือฝาอยากได้เรือฝามาคู่กันนี่
ออกพื้นที่ ครับอยากได้เรือฟ้าอีก
อยากได้แล้วเนาะมันบ่มีเงินงานกันละ
ครับผม พร้อมแล้วก็จังสั่งเนาะแม่เนาะ
จ้ามีเงินบ่ไรสิจ้า
จ้ามื้อนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าว อยู่ดีมีแฮงนะครับสุขภาพแข็งแรงขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงเก็บได้อังตัง
<laughs> บรรยากาศ
แกะขี้
อ๋อ ก็คือ แกะไปให้มัน
แกะให้มัน
เฮ็ดจักรอบจั่งซี้แหม
เอออันนี้รอบนี้เอาไปหมักมีได้แล้ว
บ่
ถ้าว่าเฮาบ่นี่เฮาก็ลงสีแกงเอาสีมันอีก
ครับ
อันนี้บ่ได้ลงสีเอาไปหมักมีเอาขาว
กว่าสิได้ก็หลายขั้นตอนครับ นี่ล่ะวิถีแบบ
ที่นั่นเองละของชาวบ้าน
ชาวบ้านเนาะ ของแท้ของแท้ คุณพ่อนั่งให้กำลังใจอยู่พู้นล่ะครับ บรรยากาศมี ต้นยอป่าบ่
ผมยอปลาเพิ่นอันนั้นไว้อยู่พาไปเบิ่งเบิ่งพาเบิ่ง
อืม
หายากโพด
โอ้
ถ้าเอาเวลาขึ้นหลังคาอย่าไปหาย
ได้แล้วครับ เดี๋ยวสิ เอาไปฝากท่านประธานบุญมาเนาะ ได้เลยล่ะครับ
นี่ยอป่า
ยอป่า โอ้ ใส่กระถางไว้เรียบร้อยครับ มีโอกาส มีหลายบ่ล่ะพ่อ อันนั้นก็ต้นมัน
บ่ต้นนี้
ต้นที่มันลงดินแม่นบ่นั่น
บ่แม่นบ่แม่นต้นนั้นบ่แม่น
คนละ อ๋อ คือใบมันคล้ายๆกัน
ต้นนั้นอันนั้นเขาเอิ้นหยังปราสาทเหงา
ครับอันนี้นี่ต้นยอป่าเนาะ
นี่ต้นนี้ยอป่า
หน่วยมันคือยอ ปกติบ่ล่ะพ่อ
บ่แล้วนี่ยอปกติยอบ้าน
อืม คันยอปกติสิต้นพุ้นต้นสูงต้นใหญ่เลยนะครับนี่ต
ใหญ่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่คือกัน้
นใหญ่เลยนะครับ
สูงคือกัน
อืม
หาเลยผู้หลายนี่
อันนี้ขายบ่
เพราะว่าคนหูนี่บ่ได้อันนี้ได้นี่บ่ให้คนหูได้นี่
จ้า
เพราะว่าเขาอยากได้มันปลูกมันหาปลูกบ่ได้แล้วนะ
มันหายากเนาะ
มันหายาก
หายากหายากต้นยอป่า โอ้ คันได้ไปฝากท่านประธานก็สิ
เวลาเพิ่นสิยกบ้านใหม่ยกบ้านหยังสินะเพิ่นก็หาแต่อันนี้มันมีต้นอยู่พูนต้นอยู่โพ้นหน้าพูน
ดีแหละ อ๋อ มันเป็นต้นมงคลบ่แม่
เออเพิ่นยกบ้านใหม่เฮ็ดหยังใหม่ก็หาแต่ต้นนี้แหละ
ต้นไม้มงคล ยอ คนก็ยกยอเนาะส่งเสริมเนาะ
เออ
เป็นสิริมงคลนะครับสำหรับ
บางคนก็เขาออกรถใหม่รถหยังมาเขาก็หา
แต่ว่าย่อนี่มันบ่ได้เฮ็ดหยังได้ได
ต้นยอ
ย่อบ้านเฮานี่เฮ็ดได้แต่กับข้าว หนึ่งป้าหนึ่งหยังบ่ทันแต่ย่อนี่เขายกบ้าน
<laughs> ครับใบมันหนึ่งป่าเนาะ
เออ
ครับ สำหรับต้นยอบ้าน โอ
ย่อบ้านอันนี้ย่อปลา
้ นี่ก็
บ่ได้รดบ่ได้เฮ็ดซื่อๆนี่นะอยู่ซื่อๆบ่มันหลายโอ้
ครับผม
เฮ็ดหยังบ่ไหวแล้ว
นี่ล่ะบรรยากาศเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง
บ้านก็หกหก
เป็นจั่งใดสมาชิกเรา
ผม
กินข้าวยังครับ
แล้ว
อ๋อ ได้หยังกินน้อ ผู้บ่าวหรือผู้สาว ผู้สาวบ่ครับ
ใช้ให้สลีบ่สลียิ้มสวยก่อนสลียิ้มสวยให้ผู้หลายก่อน
อ่ะยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่งใส่มัน
ไป สลียิ้มสวยกันลูก
<laughs> ยิ้มให้แต่แม่ติ
ยิ้มสวยยิ้มสวยมาทั้งพี่
ทั้งพูนยังหั่นสตรอเบอรี่
อันนั้นเลยยัง
คือสีคือกันเนาะ
แม่กับลูกเพิ่นอันนี้แม่บริษัทเอ็ดยาคุมหายเลยบ่มีเลย
อ๋อคุณแม่คุณลูกเนาะ โอ้สีขาว
ไปมายิ้มสวยเชอรี่
สดใสนะ เชอรี่บ่ยิ้มแล้ว
ยิ้มสวยเบิ่งก่อนลูก
<laughs>
นั่นนี่นั่นนี่ยิ้มสวยก่อนลูก ไปยิ้มสวย
มันอยู่ง่ายๆเลย
ยิ้มสวย เชอรี่ยิ้มสวยก่อน
อารมณ์บ่ดีบ่เนาะ
ยิ้มสวย ยิ้มสวย
มันก็ยิ้ม
ยิ้มสวยก่อนแล้วบอกมาเบิ่ง
บอกอะไรมันก็บ่ยิ้มแต่บัดนี้
เชอรี่ยิ้มสวยก่อนลูกยิ้มสวยยิ้มสวยก่อน
บ่ได้จังหวะเนาะบ่ได้อารมณ์เพิ่น
บ่ จังหวัดสารวัตรมาจากจังหวัดกคณกรยิ้มให้ยิ้มให้แน่บ่ยิ้ม
ครับ ไปออกเดินทางต่อครับมื้อนี้
จ้า
ไปอีกหลายหม่องหลายบอนครับอยู่ดีมีแฮงพี่น้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ในเครือบ่าวบุญมาพันดวงนะครับ 0894223471 ติดต่อสอบถามได้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมช่องบุญหลายสายยาวครับ มื้ออื่นมื้อหน้าพบพ้อกันใหม่คลิปนี้ ลาไปส่ำนี้สวัสดีครับ